ล่าสุดเราเห็นน้องมีบุญนะมาขอข้าวอีกแล้วนะพี่น้องเลย นะแต่ว่า ผมเนี่ยลืม เอาไก่มาใน เอฟ ซี ผมซื้อไว้แล้วสองไม้ ลืมเอามาห้อยไว้อยู่หน้าบ้านนะ เอฟ ซี นะพอดีว่าพี่เฟื่องฝากตังไว้หนึ่งร้อยบาทเอาไว้ฝากไว้ซื้อให้กับน้องมีบุญนะครับ นะพี่เฟื่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะฝากตังไว้หนึ่งร้อยบาทซื้อไก่ให้น้องมีบุญกิน นะครับ ผมซื้อไว้แล้วสองไม้แต่ว่าลืมเอามา นะครับห้อยไว้อยู่หน้าบ้านอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรน้องมีบุญน่าจะหิวแล้วล่ะ เดี๋ยวเราให้อาหารเม็ด ไปกินพลางๆก่อน เดี๋ยว กลับไปเอา ไก่ที่ซื้อไว้นะ ไปมีบุญมานี่เร็ว เร็วมีบุญ มีบุญมา เร็วๆมาตามมา เร็ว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  ตามมาตามมา นี่นะ เอฟ ซี กับข้าวที่ผมเตรียมมาไว้ให้ มีบุญมาเร็ว มากินนี่เร็ว เร็วเร็ว มาเร็วเร็ว มากินก่อนเร็วมันไม่มีหมาตัวไหนแล้ว เร็ว กินก่อนกินก่อนเร็ว เดี๋ยวเอาไก่มาให้ อ่ากินก่อนประทังความหิว มันยังอร่อยอยู่ไหมเนี่ยดูดิมันกรอบอยู่ไหม โอ้กรอบอยู่เอากินกิน ไม่มีไม่มีกินเลย เดี๋ยวดูให้ ไอ้มีบุญมันกลัวน้องหมาที่ ที่อยู่ตรงนี้นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ จะมีบุญก็กินอาหารเม็ดไปพลางๆเพราะมันหิว เดี๋ยวไก่เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวเอาให้กิน เบื้องต้นก็อาหารเม็ดไปก่อนผมเตรียมอาหารเม็ดเอาไว้อยู่ใน เอฟ ซี ทุกท่านนะ นะครับส่วนใหญ่อาหารเม็ดที่ เอาให้มันกินเนี่ยหมา หมาตรงเนี้ยเขาไม่กินกันนะ เอฟ ซี หมาแถวเนี้ยเขาไม่กินเพราะมันเป็นอาหารเม็ดที่รสชาติไม่อร่อย เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกนะ บอกว่าอาหารเม็ดแบบนี้มันรสชาติมันไม่ค่อยอร่อยหมาส่วนใหญ่ไม่ค่อยนิยมกินแต่ว่าสำหรับเจ้ามีบุญแล้วอ่ะมันมันถือว่า มัน มันไม่ค่อยมีกินเนาะมันก็เลย เออดีกว่าไม่มีกินนะมันก็ยังกินอยู่ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับ ที่ยังมีน้องมีบุญคอยกินหัวอาหารที่เหลือนะอาหารเม็ดเหลือเยอะนะอาหารเม็ด ที่ ที่ที่ผมเห็นอยู่มีกระหนึ่งกระสอบกับอีกครึ่งหนึ่งนะ เอฟ ซี กระสอบกว่านะ มีเป็นกระสอบนะ แต่ว่าน้องหมาเจ้านิกกี้อะไรเงี้ยมันไม่กินส่วนใหญ่หมาแถวเนี้ยมันเขาจะกิน ข้าวคลุก อ่าข้าวคลุกกับอาหารนะ เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็นคลุกกับน้ำแกงคลุกกับอะไรเนี่ยมันกิน นะ เออส่วนนิกกี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกไก่ปิ้งพวกข้าวคลุกน้ำแกงนะ อะไรประมาณเนี้ยข้าวคลุกปลากระป๋องอะไรเงี้ย เออ แต่สำหรับเจ้ามีบุญมันก็กินนะพอมันไม่มี เอฟ ซี เดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวไปเอาไก่ไก่ปิ้งมาให้สองไม้ นะพี่เฟื่องฝากซื้อไว้นะครับ ลืมเมื่อกี้นี่ซื้อไว้แล้วล่ะซื้อไว้เมื่อเช้าแล้วลืม ห่อมาด้วย นะครับ นี่ เอฟ ซี น้องมีบุญก็ได้กินข้าวแล้วนะครับ อาหารเม็ดใน เอฟ ซี ท่านนะ เมื่อวานก็กินอาหาร เมื่อวานก็กินข้าวคลุกปลากระป๋องนะ เอฟ ซี เมื่อวานเอาปลากระป๋องคลุกให้กินนะพี่เฟื่องซื้อปลากระป๋องมา แล้วก็คลุกข้าวฝากผมไว้เมื่อวานนะครับผมก็ เอามาให้ กินกินนี่มันวิ่งหนีแล้วมันเจอหมา เอากินก่อนกินก่อนเร็ว มันเตรียมจะวิ่งเลยสิมันเห็นหมาตัวนั้น นะครับ มันเตรียมจะวิ่งหนีดูสังเกตดูหางมันหางมันหุบเข้าไปข้างใน มันกลัวนะ เอฟ ซี สัญชาตญาณของมันนะ มันกลัวหมาเจ้าถิ่นนะ ไอ้เจ้ามีบุญเนี่ยคือมันเป็นหมาขี้กลัวมากเลย แค่อ่ามีคนแปลกหน้าเดินมันเดินมาผ่านทางนี้มันก็วิ่งหนีแล้วนะ เอฟ ซี เนี่ยเห็นไหมมันไม่กินต่อแล้วมันกลัว มันกลัวนิกกี้นะเพราะเวลานิกกี้แล้วก็หมาหลายๆตัวที่ไล่กัดมันอ่ะ มันก็วิ่งไม่คิดชีวิตเลย มันไม่กินต่อแล้วมันกลัว นะครับ มันกลัวนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ผมว่าผมต้องเอาอาหารเนี่ยอาหารเม็ดเนี่ยเอาไปให้มันตรงโน้นดีกว่า มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันเห็นหมา มันเห็นหมาตัวนี้วิ่งแล้วไปโน่นแล้ว โน่นวิ่งไปโน่นแล้ว เอฟ ซี เดี๋ยว เราเอาให้มันอีกทีนึงเนาะ มันวิ่งไปโน่นแล้วมันเห็นน้องหมา อืม อาหารหมานี่ปลามันกินหรือเปล่าลองดูดิ ป่ามันไม่กินอาหารหมาเนาะ หาแล้วมีบุญนะมากินต่อเร็ว มาเร็วเร็ว มาเร็วมันไปแล้วเขาไปแล้ว มานี่เร็ว โอ้มันกลัวหมาหมาหมาใน ตรงนี้เขาไม่ยอมให้เข้ากลุ่มใน เอฟ ซี ทุกท่านนะ มันก็เลยมีความกลัวความผวา มันไม่กล้ากลับมากินอีก ผมว่าผมต้องเอาอาหารเม็ดตัวนี้ไปวางไว้ให้มันแล้วล่ะ เดี๋ยวมันก็คงมากินเองเนาะ เดี๋ยวเอามาวางนี่มีบน มีบน นี่นะวางไว้ตรงนี้นะ หิวก็มาแหละแอบมาเอา มาตอนที่ เขาไม่อยู่ มีบุญ มีบุญ นี่นะวางไว้นี่นะ นี่นะ หิวก็มากินนะเดี๋ยว วางไว้ตรงนี้นะ นี่วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวกินหมดเดี๋ยวเติมให้ใหม่ เออนี่วางไว้นี่ล่ะ เออมากินมากินแล้วไม่มีใครทำอะไรหรอก ดูน้ำในทุ่งนาเต็มเลยใน เอฟ ซี ทุกท่านนะ น้ำเยอะมากเลย นะเริ่มมากินแล้วใน เอฟ ซี ทุกท่านนะ มากินต่อมากินต่อมันกลัวคน มันกลัวหมา แต่ผมอ่ะมันไม่กลัวหรอกนะ เอฟ ซี มันไม่กลัวผมหรอกเพราะผมให้กับข้าวมันกินบ่อยแล้วมันเริ่มมันเริ่มชินแต่ว่ามันก็ไม่ให้จับ นะมันเห็นผมนะมันมันรู้ว่ามันต้องได้กินข้าวแต่มันไม่ให้ผมจับ เคยพยายามจะจับมันหลายครั้งแล้วจับลูบหัวลูบอะไรมันไม่ให้นะ เอฟ ซี ถ้าเดินเข้าใกล้มันมากๆมันจะวิ่งหนี นะครับแต่ถ้ามันเห็นคนแปลกหน้าที่ไม่ใช่ผมกับพี่เฟื่องนะมันจะวิ่งหนี นะแล้วถ้าเห็นน้องหมาที่นี่อ่ะไม่ว่าจะเป็นหมานุกนิกกี้หรือว่าหมาบุญรอดบุญหลง นะครับบุญเหลือบุญหลายน้องเสือน้องสิงกระทิง แรดนะมันก็จะวิ่งไว้ก่อนเลยถ้ามันเห็นนะเหมือนเมื่อกี้นั่นแหละ แค่เห็นน้องหมาไอเสือตัวลายๆนะเดินผ่านตรงนี้มันก็ยังวิ่งหนีไปโน่นเลย นะครับ ฮะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ